สวัสดีครับ พวกเราทีม Production Teaching จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ สอง และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแมคคาเดเมียเขาค้อ แม็ก พี วาย ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอนำเสนอความคืบหน้าครั้งที่ หนึ่ง ดังนี้ จากการสำรวจปัญหาและความต้องการ เราจึงได้ออกแบบและสร้างเครื่องสกัดน้ำมันแมคคาเดเมีย เพื่อใช้แก้ปัญหาของผู้ประกอบการ โดยมีส่วนประกอบและวิธีการทำงานดังต่อไปนี้
สกัดน้ำมันโดยจะมีตู้ control ระบบการทำงานก็จะมีเบรกเกอร์แล้วก็สวิตช์นะครับ สวิตช์มีสองตัว จะมีสวิตช์ควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็สวิตช์ควบคุมมอเตอร์ ส่วนประกอบหลักก็จะมีมอเตอร์ แล้วก็จะมีโถสกัดน้ำมัน แล้วก็ขดลวดครับ หลักการทำงานของเครื่องนะครับ โดยจะใช้เม็ดมะคาเดเมียเข้าลงในนี้ครับ แล้วก็จะทำการบด เราจะเกิดน้ำมันนะครับ